สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับ คืนวันอังคารนี้นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันไม่มากนักนะครับ มีเกมบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับ เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นเกม อรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเจอกับลีดมาดริดนะครับมาดริดนั้นต้องบอกว่าสภาพทีมวันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ขาดเพียงแค่เอเดงอาซาเป็นคนเดียวนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน แต่ว่าอาซาเองก็ไม่ใช่ขุนพลตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะครับ วันนี้แนวรุกก็จะมีวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ คาริมเบนเซม่า แล้วก็ เฟเดริโกบัลเบเด้นะครับ ส่วน เจ้าถิ่นแมนซิตี้เองนะครับ วันนี้สภาพทีมถือว่าพร้อมเช่นเดียวกันนะครับ รอเช็คฟิตจอห์นสโตนกับคายวอลเกอร์นะครับ แต่คาดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบมากนักนะครับ เพราะว่าคู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้นะครับ ใช้รูเบนดีอาร์สจับคู่กับอาเมริกลาปอกนะครับ วิงแบ็กสองข้างเป็นชอการเซโลอีกฝั่งเป็นนาธานอาเก้นะครับ แดนกลางก็จะมีพวกเควินเดอบรอยนะครับ โรดี้แล้วก็อินคายกุนโดกัน ส่วนสามแนวรุกวันนี้นะครับก็จะเป็นริยาดมาเลสฟินโฟเดนแล้วก็ลาฮิมสเตอร์ริงนะครับ คู่นี้แฮนดิแคปที่เปิดมา หนึ่งจุดสองห้า ลบน้ำ กับ หนึ่ง ลูกบวกน้ำ ผมเชื่อแมนซิตี้ได้เปรียบนะครับ เล่นในบ้าน ผมดู เรอัลมาดริดเล่นกับเชลซี ทั้งสองเกมนะครับเห็นว่าบอลอย่างเชลซีนั้นเรอัลมาดริดไม่ค่อยชอบนะครับ คือบอลประเภทหนึ่งของบอลมากกว่า สอง เป็นบอลที่ press นะครับ ผมมองว่าเรอัลมาดริดนัดแรกที่เขาเอาชนะเชลซีวันนั้นต้องต้องชมเบนเซม่าว่ายิงได้ประตูได้ค่อนข้างคมนะครับ แต่ว่าเจอกันวันนี้ผมเชื่อว่าเรอัลมาดริดจะเจองานหนักกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เพราะแมนซิตี้นั้นเป็นบอลที่ press แล้วก็เป็นบอลที่เล่นกันเท้าต่อเท้าให้บอลดีมากๆนะครับ โอกาสที่เรอัลมาดริดจะ จะทำลายเกม pressing ของซิตี้ผมผมดูแลลำบากเนื่องจากว่านักเตะอายุอานามค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะแดนกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเซมิโร่ ลูก้าโมดริชหรือว่าโทนี่โครสนะครับ ซึ่งจุดนี้ผมมองว่าซิตี้ดีกว่านะครับ น่าจะอาศัยทีมเวิร์กแล้วก็ในลูกที่เฉียบคมกว่า บทเอาชนะราชันชุดขาวได้ใน เก้าสิบ นาทีนะครับดังนั้นวันนี้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แต่ถ้าหากจะให้ safe ไปหน้าหนึ่งลูกนะครับ ไปหน้าหนึ่งลูกบวกน้ำผมเชื่อว่าซิตี้น่าจะเอาชนะราชันชุดขาวได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะยิงขาดได้ด้วยนะครับเพราะว่าเกมรุกของซิตี้นั้นถ้า ยิงประตูได้แล้วค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะครับ วันนี้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ